เป็นแนวอกหักที่ไม่ได้ดำดิ่งลึกลงไปมากมายขนาดนั้น แล้วก็ไม่ทำให้เราเสียใจกลับกันเป็นการทำให้เราสนุกมากขึ้นนั่นเองครับ กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ imarm tv นะครับคุยหลังฟังใน EP นี้เราจะมาพูดถึงเพลงบ่าวบ้านนาโดนเท EP 2 นั่นเองครับซึ่ง EP ที่ 1 ผมยังไม่ได้ดูเลยนะแล้วก็ไม่เป็นไรครับผมมาทำ EP นี้ก่อนเลยผมอยากรู้ว่าเนื้อหามันเป็นยังไงนะครับความหมายของเพลงนี้นะครับเป็นเพลงที่มีเนื้อหาสนุกสนุกแต่แฝงด้วยความที่อกหักนะครับเป็นแนวอกหักที่ไม่ได้ดำดิ่งลึกลงไปมากมายขนาดนั้นแล้วก็ไม่ทำให้เราเสียใจกลับกันเป็นการทำให้เราสนุกมากขึ้นนั่นเองครับซึ่งเรื่องราวของเพลงก็จะพูดถึงเกี่ยวกับว่าผู้หญิงคนนึงเนี่ยบอกลาบอกสัญญากับแฟนไว้ว่าเขาเนี่ยจะไปในเมืองนะครับแล้วก็เหมือนไปเรียนไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็สัญญาไว้ว่าเราจะรักกันตลอดไปผู้ชายคนนี้ที่อยู่บ้านนอกเนี่ยก็รอเฝ้ารอ จน 4-5 ปีแล้วผู้หญิงคนนี้ก็ยังไม่กลับมาจนเหตุการณ์มันผ่านไปล่วงเลยแล้วผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกว่ามันคงมีอะไรเกิดขึ้นแหละทำไมไม่กลับมาทำไมวันนั้นถึงแบบ บอกรักกันสัญญาว่าจะกลับมาแต่ทำไมตอนเนี้ย ถึงมาแบบหลอกกันว่าจะไม่กลับมาหรือกลับมาก็คงมีคนใหม่ไปแล้วนั่นเองนะครับด้วยเหตุการณ์พวกนี้มันก็เป็นอะไรหลายๆอย่าง ในชีวิตทุกวันนี้อยู่แล้วนะครับคือเวลาที่เราเคยมีแฟนตอนมัธยมหรือวันนึงเนี่ย เราห่างกันใช่ไหมครับห่างกันไปอยู่ไกลที่ต่างถิ่นเราก็จะเจอสังคมอีกสังคมหนึ่งมันมีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากกว่านี้นะครับ ก็เลยทำให้เราหลงระเริงแล้วก็หลงผิดไปก็กู่ไม่กลับแล้วมันเป็นธรรมดาครับเราก็เสียน้ำตาร้องไห้กันไป แต่สุดท้ายก็พยายามหาอะไรทำนะครับหาอะไรทำให้มันมีความสุขนั่นเองนะครับซึ่งในเนื้อหาของเพลงก็สนุกสนานมีความเหมือนพวกเขาไม่อกหักเลยแต่เอาเพลงอกหักมาทำให้มันสนุกขึ้นอ่ะมันรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่ารักดีนะครับแล้วก็ผมชอบอยู่ท่อนหนึ่งว่าที่แบบ gx2 ใช่ไหมที่ gx2 เขาเต้นท่าเนี้ย
อยู่ที่เถียงนาน้อยยังคอยอยู่บ่อนนี้ หวังจากมือจากวันจะกลับมานะสอตี
นั่นแหละผมรู้สึกว่ามัน ไม่ใช่เพลงอกหักอ่ะมันสนุกเกินไปแล้วนะครับก็ ชอบจริงๆครับชอบมากๆเลยนะครับผมโอเคถ้า ชอบคลิปวิดีโอนี้ชอบเพลงเพลงนี้นะครับก็อย่าลืมไปฟังเพลงของพวกเขาเยอะๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ บาย